เมื่อเราพูดถึงคนที่ให้แรงบันดาลใจ และแนวคิดที่กระแทกใจคนรุ่นใหม่ หนึ่งในชื่อที่มักถูกหยิบยกขึ้นมา คือดิว วีรวัฒน์ ข้อคิดของเขาไม่ใช่แค่คำพูดสวยงามที่ถูกกล่าวผ่านไป แต่เป็นแนวทางการมองโลก และการจัดวางชีวิตที่สะท้อนความเรียบง่าย แต่หนักแน่น บทความนี้จะพาเราลงลึกในแต่ละข้อคิด ทั้งการตีความ ความหมายเชิงลึก และภาพสะท้อนที่ทำให้ข้อคิดเหล่านี้ยังคงมีพลังเมื่อนำมาคิดทบทวนในชีวิตประจำวัน 1. กล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง การเป็นตัวเองไม่ได้หมายถึงการเลือกทางที่ง่ายเสมอไป ในโลกที่มีแรงกดดันจากความคาดหวังทั้งจากครอบครัว สังคม และโซเชียลมีเดีย การกล้าที่จะยืนหยัดในความเป็นตัวเองคือการต่อสู้ชนิดหนึ่ง มันคือการยอมรับจุดอ่อนของตนเอง พร้อมกับการยืนหยัดในจุดแข็ง การเป็นตัวเองยังหมายถึงการเรียนรู้ที่จะพูดไม่กับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่า และกล้าพอที่จะพูดใช่ให้กับสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง บ่อยครั้งการเป็นตัวเองจะนำมาซึ่งความเหงาชั่วคราว แต่ในระยะยาวมันคือการสร้างชีวิตที่จริงแท้และยั่งยืน 2. ความสำเร็จคือการเดินทางไม่ใช่จุดหมาย ในโลกที่จับจ้องที่ผลลัพธ์ การมองความสำเร็จเป็นเพียงจุดสิ้นสุดทำให้เราคลาดสีสันระหว่างทาง ดิวชวนให้มองว่าแต่ละวันคือบทเรียน แต่ละความพยายามคือการเขียนเรื่องราว ความสำเร็จที่แท้จริงมักมาพร้อมกับความท้าทายและความเปลี่ยนแปลงภายใน การเพ่งมองเพียงปลายทางจะทำให้เราเหยียบย่ำความสุขที่จับต้องได้ในวันนี้ หยุดเถอะครับกับความคิดที่ว่าถึงจุดหนึ่งแล้วชีวิตจะสมบูรณ์ ชีวิตสมบูรณ์ในทุกครั้งที่เราเรียนรู้ หัวเราะ และยังมีแรงจะก้าวต่อ 3. ความล้มเหลวเป็นครูที่โหดแต่ซื่อสัตย์ ความล้มเหลวไม่มีเสน่ห์ในสายตาของใคร แต่ความจริงคือมันสะท้อนให้เห็นจุดบกพร่องที่คำชมไม่เคยบอกเรา ความล้มเหลวสอนให้เรารู้จักความอ่อนแอ และจากความอ่อนแอนั่นเอง เราสามารถสร้างความแข็งแกร่งขึ้นมาใหม่ การเล่าเรื่องความล้มเหลวของคนที่ประสบความสำเร็จ คือบทเรียนอันล้ำค่า เพราะมันแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งที่สวยงามถูกก่อขึ้นมาจากเศษซากของข้อผิดพลาด ไม่ใช่จากความสมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้น 4. พลังของการคิดบวกไม่ได้แปลว่าไร้ความจริงจัง การคิดบวกที่ดิวพูดถึงไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่เป็นการเลือกมุมมองที่จะช่วยให้เราหาทางออกได้เร็วขึ้น เมื่อเทียบกับการหมกมุ่นในความลบ มันเหมือนแสงไฟในความมืดที่ไม่ได้ทำให้ความมืดหายไป แต่ช่วยให้เรามองเห็นก้าวต่อไปได้ชัดขึ้น การคิดบวกสร้างแรงขับเคลื่อนทำให้เราไม่ติดกับดักของความท้อแท้ และยังเป็นเกราะป้องกันที่ช่วยให้เรารักษาพลังใจ เมื่อต้องเผชิญความยากลำบาก 5. วินัย เส้นเลือดเล็ก ๆ ที่หล่อเลี้ยงความฝันใหญ่ ความฝันมักใหญ่ แต่สิ่งที่จะทำให้ฝันเป็นจริงคือการลงมือทำซ้ำๆอย่างมีวินัย วินัยไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเข้มงวดกับตัวเองจนหมดความสุข แต่เป็นการสร้างระบบที่ทำให้การกระทำเล็กๆ กลายเป็นเรื่องปกติ การลุกขึ้นทำในวันที่เหนื่อย คือชัยชนะเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน วินัยยังช่วยให้เรามีมาตรฐานในการประเมินผล และปรับปรุงตนเองอย่างเป็นระบบ 7. การเปรียบเทียบที่ใช่ คือการแข่งกับตัวเองเมื่อวาน การเปรียบเทียบกับคนอื่นมักทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แต่การใช้การเปรียบเทียบเป็นเครื่องมือในการวัดพัฒนาการของตัวเองคือมุมมองที่ฉลาดกว่า การคิดแบบนี้ช่วยให้เห็นความก้าวหน้าที่แท้จริง แม้จะเล็กน้อย มันเติมเต็มความมั่นใจ และขับเคลื่อนให้เราทำต่อไปโดยไม่ต้องไปตามเงาของคนอื่น การชนะตัวเองในทุกๆวันคือชัยชนะที่ยั่งยืนและมีความหมาย 8. ความสุขเป็นเรื่องของมุมมองมากกว่าของสะสม ดิวเตือนเราว่าเมื่อความสุขถูกนิยามด้วยสิ่งของจำนวนความสุขจะขึ้นอยู่กับความไม่สิ้นสุดของความอยาก แต่เมื่อความสุขถูกนิยามด้วยการรับรู้ มันกลายเป็นทรัพยากรที่ไม่มีวันหมด ผู้คนที่มองเห็นคุณค่าจากการอยู่กับปัจจุบัน มักค้นพบความสุขจากสิ่งเรียบง่าย เช่น แสงสว่างยามเช้า การได้คุยกับคนที่เข้าใจ หรือการทำงานที่มีความหมาย ความสุขเช่นนี้ไม่หวือหวา แต่มั่นคง และยืนยาวกว่าความสุขที่ได้จากการได้มาเพียงชั่วคราว 9. สุขภาพใจสำคัญพอๆกับสุขภาพกาย ในยุคที่ทุกคนพูดถึงการมีหุ่นดี การออกกำลังกาย หรือการกินอาหารคลีน แต่กลับละเลยการดูแลภายใน ดิวชี้ให้เห็นว่าหากใจเราไม่พร้อม การมีร่างกายที่แข็งแรงก็ไม่เพียงพอ ความสงบของจิตใจ ความสามารถในการจัดการความเครียด และการมีเวลาให้กับตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็น การฟังจิตใจของตัวเอง รู้จักพัก และกล้าที่จะหันฐานความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนยาวนาน 10. การให้คือการเติมเต็มที่ไม่สิ้นสุด การให้ไม่ได้หมายถึงการเสียสละจนหมดตัว แต่เป็นการเลือกที่จะแบ่งปันสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นเวลาคำพูด หรือความรู้ การให้ทำให้ความสัมพันธ์หนักแน่นขึ้น และสร้างแรงสั่นสะเทือนเชิงบวกที่ย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบต่างๆ การให้ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าในโลกนี้ยังมีพื้นที่สำหรับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และสิ่งนั้นเป็นรากฐานของสังคมที่น่าอยู่ เมื่อฟังข้อคิดทั้งหมดจบ สิ่งที่เด่นชัดไม่ใช่ความเชิงสูตรสำเร็จ แต่เป็นการชวนให้เราหยุดคิด มองกลับมาที่ตัวเอง และทบทวนทิศทางชีวิตที่เราเลือกเดิน ข้อคิดของดิว วีรวัฒน์ไม่ได้ให้คำตอบที่ตายตัว แต่ให้แสงสว่างในการตั้งคำถาม คำถามที่พาเราไปสู่การค้นพบที่จริงแท้ของแต่ละคน หากคุณอยากทดลองใช้ข้อคิดเหล่านี้ ไม่ต้องรีบตั้งความคาดหวังสูงเกินไป ให้เริ่มจากการรับรู้ และปล่อยให้เวลาและการกระทำค่อยๆ ตอบกลับ